เราจะได้ต้นกุยช่ายที่ปลอดสารพิษ ใส่กระถาง เป็นพืชผักสวนครัว ไว้ทานในครัวเรือน ซื้อต้นพันธุ์มาแล้ว ปลูกอย่างไรให้รอดไปชมกันนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
กุยช่ายเป็นพืชที่มีไขมันและน้ำตาลต่ำ อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญ เช่นวิตามิน A วิตามิน K วิตามิน C ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และการเจริญเติบโต ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายนะคะ ช่วยเลือดแข็งตัวเร็ว ป้องกันการมีภาวะเลือดออกได้ง่าย ช่วยการทำงานของสมองและระบบประสาท รักษาระดับความดันโลหิต มีกากใยอาหารดีต่อระบบขับถ่าย ช่วยป้องกันปัญหาท้องผูก และอีกมากมายสารพัดประโยชน์ค่ะ วันนี้ย่าย่ามีคลิปปลูกกุยช่ายที่สั่งซื้อออนไลน์ อย่างไรให้รอดไปชมนะคะ ต้นกุยช่ายที่เราสั่งซื้อออนไลน์มานะคะ บางครั้งเราอาจจะได้มาลักษณะนี้นะคะ คือมีทั้งหัว ทั้งต้นมีใบรวมมาด้วยค่ะ ต้นกุยช่ายออนไลน์ส่วนมากจะเดินทางประมาณ 2 วันนะคะ จากผู้ส่งมาถึงผู้รับ เขาก็อาจจะสลดนิดหน่อยนะคะ ไม่ถึงกับเหี่ยว ถ้าเราได้มาอย่างนี้ ส่วนใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องตัดแต่งออกค่ะ ถ้าเรานำไปปลูกอย่างนี้ ใบจะเหี่ยวนะคะ เดี๋ยวต้องตัดแต่งออก ใบที่ตัดแต่งออกนี้เอาไปทำอาหารได้ค่ะ เพราะน้องเดินทาง2 วัน ใบยังไม่เสียนะคะ แค่น้องสลด สลดก็คือเฉานิดนึงนะคะ เฉายังไม่ตาย เวลาตัดให้ตัดลำต้นยาวขึ้นไปประมาณ2 นิ้วค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ตัดออกใช้มีดคมๆตัดออกหรือใช้กรรไกรก็ได้ค่ะ ยาวประมาณ2 นิ้ว ตัดลักษณะนี้นะคะ ส่วนใบนี้เก็บไว้ไปทำอาหารได้นะคะ เวลาทำอาหารเราค่อยตัดตอนส่วนปลายทิ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ใบยังมีประโยชน์อยู่ อย่าเอาไปทิ้งนะคะ ตัดแบบนี้ทุกต้นเลยค่ะ ส่วนราก ที่ติดมาก็ตัดออกด้วยนะคะ ตัดแต่งรากด้วย ตัดแต่งรากถ้าใช้กรรไกรจะสะดวกกว่าค่ะ รากที่ติดมาแต่ละหัวนะคะ เอาออก ถ้าเราปล่อย เราไม่เอาออกนะคะ ถ้าเราไว้เยอะๆ รากบางเส้นนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาล เขาก็ เป็นรากเก่า เขาอาจจะตายและก็เปื่อย อยู่ใต้ดินค่ะ ตัดออกดีกว่านะคะ ต้นไม่ตายนะคะ ตัดรากออก เดี๋ยวรากก็งอกใหม่มาค่ะ นี่ตัดออกอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะรากสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเป็นรากเก่าที่ เหมือนกับว่าเขาจะหมดอายุหรือว่าเขา จะตายแล้วนะคะ เป็นรากเก่าๆ ส่วนรากสีขาวนั้นเป็นรากใหม่ๆค่ะ ก็เล็มออกเหมือนกันนะคะ เนี่ยเล็มออกแบบนี้นะคะ นี่จะเห็นว่าจากเขานี่มีหัวเดียวนะคะ เขาก็แตกเป็น2ต้นค่ะ เวลาปลูกก็ปลูกรวมกัน หรือเราจะแยกฉีกออกเป็น2ต้นก็ได้นะคะ ตัดใบเล็มรากออกแล้วบางส่วนนะคะ ทีนี้มาผสมดินปลูกกันเลยค่ะ ดินปลูกกุยช่ายลงกระถางนะคะ ใช้ ดิน1ส่วนค่ะ นี่ยาย่าตวงมาให้เห็นนะคะ ถ้าเราปลูกจริงๆในชีวิตจริงเราใช้การกะเอาได้ค่ะ ดิน1ส่วนอาจจะเป็นดินเก่า ดินจากถุงที่ซื้อมาใหม่ หน้าดิน คือดินที่เรามีที่บ้านนะคะ ดินอะไรก็ได้ค่ะ แกลบเผา1ส่วน พอดียาย่ามีแกลบเผาอยู่นะคะ ถ้าคนไม่มีแกลบเผาไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แกลบเผา1ส่วน ปุ๋ยคอก อาจจะเป็นปุ๋ยคอกเก่าหรือปุ๋ยคอกหมัก ของย่าย่าเป็นปุ๋ยคอกเก่านะคะ ซื้อแถวบ้านค่ะวัวที่นี่เขาจะเลี้ยงในทุ่งนานะคะ ปุ๋ยคอก1ส่วน คลุกเคล้าทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะนำกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ เบอร์ไหนก็ได้ค่ะ เบอร์6เบอร์7 8หรือ10 12แล้วแต่นะคะ ได้ทั้งนั้นเลย ที่ย่าย่าใช้วันนี้นะคะ เป็นกระถางไซส์6ค่ะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับ เพื่อให้มีความโปร่ง ให้อากาศถ่ายเทได้ดี น้ำไม่ขัง กุยช่ายชอบความชื้น แต่ไม่ชอบความแฉะค่ะ ใส่ดินที่เราผสมแล้วนะคะ ลงไป อย่าให้เต็มกระถางนะคะ ให้เหลือพื้นที่ไว้ด้านบนค่ะ เผื่อเมื่อต้นกุยช่ายโตขึ้นมานะคะ ดินพร่องลงเราอาจจะต้องเติมดิน หรือเราเติมปุ๋ยคอกในเวลาต่อมานะคะ เอาต้นพันธุ์ที่เราตัดแต่งรากแล้วเมื่อกี้นะคะ ตัดใบตัดรากออกลงปลูก โดยใช้นิ้วเราค่ะ จิ้มน้ำลงไปก่อน ดินจะนิ่มมากนะคะ ใช้นิ้วจิ้มน้ำลงไป ปลูกฝังรากให้มิดนะคะ ให้เลยรากขึ้นมานิดนึงนะคะ ฝังรากลงไปให้จม ให้ลำต้นลงไปในดินนิดนึง จะปลูกกี่ต้นก็ได้ค่ะ ตรงนี้ย่าปลูก5ต้นนะคะ เพราะเดี๋ยวอีกระยะหนึ่งเขาก็จะแตกต้นใหม่มาอีกค่ะ เนี่ยปลูกกดลงไปอย่างนี้นะคะ กดลงไปเบาๆ เพราะว่ารากเขายังไม่ยึดกับดินนะคะ เราต้องใช้มือช่วย เอาดินกลบไปโดยอย่ากลบให้มิดลำต้นนะคะ ให้มีลำต้นโผล่พ้นดินขึ้นมานิดนึง แล้วใช้มือกดเบาๆนะคะ นำมะพร้าวสับปิดทับด้านบนนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมี ฟางนะคะ ฟางแห้งก็ใช้ฟางแห้งก็ได้ค่ะ หรือถ้าเราไม่มีทั้งมะพร้าวสับทั้งฟางแห้ง ไม่ต้องปิดทับก็เจริญเติบโตได้เหมือนกันนะคะ การใช้ฟางแห้งหรือมะพร้าวสับปิดทับ เพื่อป้องกันความชื้นระเหยออก ต้องการให้ในกระถางนี้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะ รดน้ำให้ชุ่มนำไปไว้ที่ร่ม 2-3 วันนะคะ น้ำจะเป็นตัวทำละลายสารต่างๆ เพื่อทำให้เกิดประโยชน์หรือมีปฏิกิริยากับต้นไม้นะคะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยดูดซึม สารอาหารส่วนผสมของดินที่เรามีทั้งปุ๋ย 2-3 อย่างที่อยู่ในดินเมื่อกี้นะคะ ที่เราใส่ลงไป ให้ละลาย แล้วก็พืชก็ดูดนำไปใช้นะคะ ในการสังเคราะห์แสงเพื่อลำต้นจะได้เติบโตขึ้นมาค่ะ อีกประมาณ 45 วัน หรือ 1 เดือนนะคะ กุยช่ายที่ปลูก2กระถางนี้ก็สามารถตัดยอดได้แล้วค่ะ แต่ช่วงแรกใบเขาจะเล็กนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้อายุกุยช่ายประมาณ 6 เดือนค่ะ 6 เดือนนี้ต้นจะอวบอ้วนขึ้นมาแล้วค่ะ เราสามารถมาเลือกต้นกุยช่ายที่เราปลูกเองนะคะ ไปทานในครัวเรือน เราจะเอาไปทานสดหรือเปลี่ยนเป็นเมนูต่างๆ ได้หลายเมนูเลยค่ะ วิธีตัดกุยช่าย รวบต้นขึ้นมาแล้วใช้มีดคมๆ เฉือนไปที่ลำต้นกุยช่าย เหนือพื้นดิน นี่ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ นี่คือกุยช่ายสด ล้างให้สะอาด สามารถทานได้เลยค่ะ ต้นกุยช่ายที่เหลืออยู่ในดินเขาก็จะงอกใบใหม่ขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นทันทีค่ะ ไม่ได้ปลูกให้สวยแข่งกับใครนะคะ ปลูกเพื่อให้มีพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษ ไว้ทานในครัวเรือน กุยช่ายเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากค่ะ ไม่ค่อยมีแมลงศัตรูพืช ที่เจอก็มีน้องหอยอย่างเดียวค่ะ ถ้าเจอน้องหอยก็เก็บออกไปก็แค่นั้นเองนะคะ มาลองปลูกกุยช่ายไว้กินกันนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชม และก็ให้คำแนะนำและบางคนก็ติดต่อมา ถ้าติดต่อกับย่าย่า ให้ทักไลน์นะคะ จะสะดวกกว่า เพราะถ้าเพื่อนๆโทรศัพท์บางครั้ง โทรศัพท์ปิดเครื่อง บางครั้งโทรศัพท์ไม่ได้พกติดตัวนะคะ ทักไลน์มาและย่าย่าอ่านไลน์และจะตอบไปค่ะ ขอทุกคนโชคดีนะคะ มีสุขภาพที่ดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆที่ทักไลน์มา ส่วนใหญ่ก็จะถามเรื่องราคาต้นไม้ ในชนิดต้นไม้ที่ย่าย่าแบ่งปันค่ะ ไม่ได้คุยเรื่องอื่นนะคะ เดี๋ยว FC สงสัยก็เลยบอกก่อนค่ะ ส่วนมากก็จะถามราคาต้นไม้ว่าต้นนี้เท่าไหร่ ส่งอย่างไร มีค่าส่งไหม อะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งต้นกุยช่ายก็มีแบ่งปันแล้วค่ะ เมื่อหลายเดือนก่อนก็มี FC ท่านหนึ่งถามมา ตอนนั้นย่าย่าเพิ่งปลูกนะคะ ก็ไม่มีแบ่งปันต้องขอโทษด้วยค่ะ แต่ทุกวันนี้มีแบ่งปันแล้วนะคะ เพราะเขาแตกกอแตกต้นใหม่มากมายค่ะ